โอ้ สภาพครับ <laughs> มาตรฐานขนาดเลย ใบประมาณเคิ่งหนึ่ง ลำประมาณเคิ่งหนึ่งนี่แหละอยู่ในนี่
ขายใบพร้อม ขายลำพร้อม
โอ้ มื้อนี้มาอยู่สวนครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งสวนพี่หมู่เองเนาะครับ นี่เบิ่งสภาพหญ้าครับ โคตรฮกอะ <laughs> อ้อยครับ อ้อยก็พอได้อยู่ แต่บ่งามปานใดนะฮะ นี่ครับตัวแรงเลย FXZ 360 นะครับ พามาชมสวน สำบายแฮงครับพุ้นนะ <laughs> คนขึ้นนะ รถคีบมืออาชีพครับนะครับ กำหยุมกำหยุมไปแล้ว แต่ว่ามันข้อเสียคือพี่หมู่มายางเก็บอันอ้อยสั้นๆ นี่ครับนี่เนาะ มันวิดปากรถคีบแล้วมันเหี่ยบัดนี้ พุ้นแล้ว หยุมฮอดใบขึ้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งไกลๆ แบบนี้เนาะ เข้าไปใกล้เดี๋ยวมันสิเคียงทางเพิ่น คนขึ้นนี่แทบสิบ่ต้องจับอะครับ บ่ต้องเลี้ยงอะ มันนั่น โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพุ้นน่ะ ว่ามันสิท่วมฮอดรถ 10 ล้อ <laughs> นะครับ หยุมมาแล้ว นะครับพี่น้อง พุ้นน่ะ
ใหม่ได้รถงานเขาเด้อ
ไฟไหม้เด้ประมาณนี้
มันไหม้ทั้งรถนี่ที่เต็มที่อะ
ที่มาเซาที่
ที่เซาเพิ่นครับ โอ้ สภาพครับ <laughs> มาตรฐานขนาดเลย ใบประมาณเคิ่งหนึ่ง ลำประมาณเคิ่งหนึ่งนี่แหละอยู่ในนี่
ขายใบพร้อม ขายลำพร้อม
ครับเป็นตัดหญ้าได้ ตัดหญ้าขึ้นไปขายนำเลยครับนี่ เต็มคำ นี่ครับทั้งใบทั้งยอด เต็มกล้องแล้วครับเนี่ย เต็มกล้องทั้งสองทั้งแม่ทั้งลูกครับ เรียบร้อยแล้วครับหมดแปลงแล้ว
สั่งมาเศร้าถึงตำเงี้ยจะมือเนาะ
<laughs> ทีมงานรถขีบ
ก็กันมันมีข้าวเหนียว
สิบล้อครับ
เห็นแล้วตำเงี้ย อ้วนปุ้มน้อยๆเนาะ
ทั้งใบทั้งต้น ทั้งยอดทั้งหญ้าครับรวมกันไปเลย <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้จักตันครับ ไปโรงงานแล้วไป เต็มพ่วงครับ เต็มพอดีพอดีทั้งใบทั้งต้นทั้งยอดทั้งหญ้า ไปแล้วครับ มาทีมงาน คุณภาพครับ เนี่ยรถขีบออกก่อนเลยนะ <laughs> หาจังหวะก่อนครับ มันจะเป็นรูปจังหน่อยเนาะ ไปโชคดีปลอดภัย ไปแล้วครับ เดี๋ยวตามไปนะครับ เดี๋ยวพี่มู่ตามไป